ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับ ใครไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูมานานแล้วไม่กดนะฮะใจร้ายมากๆเลยนะฮะดูทริคแล้วยังไม่กดให้กันอีก อย่าลืมนะครับ กดให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเล่นตัวของธรณีนะครับ ตัวที่เกือบจะเป็นตัวเก่าแล้วแต่ก็ยังใหม่อยู่นะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยหลังจากโดน nerf มาหลายคนก็มองว่าเฮ้ยผมมันอ่อนลงแล้วมันเล่นไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเซตไอเทมเซตแรกที่ผมเคยสอนคนดูทุกคนกันนะครับ ซึ่งเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่โหดมากๆนะครับ เป็นเซตที่จะเพิ่มลด cooldown ให้ตัวละครตัวนี้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตั้งแต่ช่วงกลางๆเกมนะครับ เรียกได้ว่าบวก damage หนึ่งร้อยหกสิบ แบบฟรีๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับการฟาร์มก็เหมือนตัวฟาร์มปกติ สามกองแท็กกลาง สามกองแท็กกลางนะครับสาเหตุที่ออกพวกลด cooldown ออกดาบฟาร์มเนี่ยเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะตัวละครตัวนี้เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของลด cooldown นะครับจะถูกเปลี่ยนเป็น damage สี่หน่วยนะครับเพราะงั้นลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น damage หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วยนะครับตัวละครตัวนี้ออกลด cooldown มาจะไม่ลด cooldown แต่จะเพิ่ม damage ให้นะครับ แต่ว่าหลายคนก็คงงงว่าพี่แล้วทำไม buff ฟ้ามันไม่ช่วยลดเหรอพี่ออกลด cooldown ซะกระหึ่มหึ่มหึ่มเลยนะฮะก็ต้องบอกตรงนี้ว่าลด cooldown แม่งไม่ช่วยครับลด cooldown จาก buff ฟ้าเนี่ยไม่ช่วยนะครับตัวละครของธรณีหรือว่า Thorne เนี่ยมันโดน มันโดน nerf นะครับทำให้เก็บ buff ฟ้าไปแล้วนะครับการโจมตีนะครับจาก buff ฟ้าเนี่ยจะไม่เพิ่ม damage ให้จากการลด cooldown นะครับซึ่งถือว่าโคตรแย่นะครับแต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับเราก็เล่นสายที่ผมบอกไปนะครับสายนี้เนี่ยตอนที่เราออกดาบฟาร์มเสร็จออกรองเท้าลด cooldown เสร็จเนี่ยเราก็จะได้ลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าเราออกได้ไอเทมแบบได้ไอเทม damage มา damage หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบฟรีๆจากลด cooldown นะนะครับอันนี้แค่จากลด cooldown นะนะครับแล้วยังได้วิ่งเร็วจากความเร็วในการเคลื่อนที่ของไอเทม Flashy Boots อยู่แล้วนะครับแล้วยังได้แบบ damage ที่บวกมาอีกนะครับในส่วนของ อ่า Soul Reaver นะครับก็เรียกได้ว่าแรงจัดๆเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับหลังจากที่อธิบายว่าเออเราออกของนี้ไปแล้วมัน work นะครับก็การใช้สกิลก็อธิบายง่ายๆสั้นๆแล้วกันนะครับว่าสกิลหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มใส่กระสุนให้ตัวละครของเรานะครับกระสุนแรกเนี่ยเป็นสีม่วงเพิ่ม damage สีเหลืองเม็ดที่สองเพิ่ม slow นะครับส่วนสีฟ้าเนี่ยลด cooldown สกิลสองกับ ulti นะครับยิ่งยิงเท่าไหร่ยิ่งลดนะครับตัวละครตัวนี้ก็แนะนำให้ใส่กระสุนเดียวเวลาฟาร์มนะครับเพราะถ้าใส่สองกระสุนขึ้นไปเนี่ยเกจสีขาวเห็นไหมมันจะลดเรื่อยๆนะครับใส่กระสุนครบสามเม็ดเนี่ยตัวเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเรากดสกิลสองไประหว่างที่ใช้สกิลหนึ่งนะครับสมมุติว่าเป็นเม็ดม่วงกดสกิลสองมันจะตีเป็น true damage เม็ดเหลืองกดสกิลสองมันจะเป็น stun นะครับส่วนเม็ดฟ้ากดสกิลสองมันจะเป็นตีเป็นหมู่คณะซึ่งสีเหลืองกับสีฟ้าสามารถ combo รวมกันได้นะครับจะเป็น stun แบบหมู่คณะนะครับถ้าใช้เป็นฟ้าเหลืองนะครับแล้วก็ระยะเวลา stun เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกระสุนของเรานะครับว่าเราใส่กระสุนสีเหลืองไปกี่เม็ดนะครับใส่น้อยก็ stun น้อยนะครับใส่เยอะก็ stun นานนะครับเหมือนกันสีฟ้าก็เหมือนกันใส่เยอะก็จะเป็นหมู่คณะเยอะนะครับสีม่วงก็จะใส่เยอะๆก็จะเป็น true damage แรงขึ้นนะครับประมาณนี้อ่ะมาดูถึงวิธีการเล่นกันบ้างนะครับเราเนี่ยออกรองเท้า Flashy Boots หลังจากเราออกดาบฟาร์มสองร้อยห้าสิบเสร็จปุ๊บเราออก Flashy Boots นะครับออก Flashy Boots เสร็จปุ๊บเราก็มาออกเป็นดาบฟาร์มขั้นใหญ่นะครับระหว่างนั้นเนี่ยเราฟาร์มไปก่อนนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันเล่นต้นเกมได้แบบโคตร god แต่ว่าตอนนี้ก็ เน้นฟาร์มไปก่อนนะครับเน้นหาเงินไปก่อนเน้นฟาร์มไปก่อนเดี๋ยวเราก็เกิดนะครับ โอเค อ่ะเราก็มาเริ่มฟาร์มตะมุตะมิไปก่อนเนาะต้นเกมนะครับไม่ต้องทำอะไรมากเน้นฟาร์มเน้นเดินเกมไปก่อนนะครับ สำหรับช่วงเวลาที่มันเก่งผมมองว่าหลังจากที่เรามีแบบดาบฟาร์มรองเท้า Flashy Boots อันเนี้ยเริ่มเริ่มจะเก่งแล้วนะครับหลังจากมีดาบคีอันเนี้ยลุยได้ละหลังจากมีโอมิอาร์มคนเอาเราลงยากแล้วนะครับแล้วชิ้นที่ห้าเนี่ยเลือกได้นะครับว่าจะออกเป็นมุรามาสะเพื่อลดเกราะถ้าแบบทีมเขาพวกแท้งเยอะๆเราก็ออกเป็นมุรามาลดเกราะนะครับแต่ว่าถ้าพวกเขาแบบ แท้งไม่เยอะนะครับก็ออกมาเป็นธนูดูดเลือดก็ดูจะค่อนข้างโอเคกว่านะครับ ค่อยๆค่อยๆพุ่งๆยิงๆตีๆไปเออแล้วตัวเราเนี่ยแพ้พวกจับแบบเนี้ยนะครับแพ้พวกมาลอดนะครับแพ้พวกมาลอดแพ้ลัมเบอร์แล้วก็แพ้ในส่วนของอันเลนนะครับแพ้อันเลนแบบจัดๆเลยอันเลนเนี่ยชนะ carry ทุกตัวนะครับมันสามารถพุ่งเข้าไปแล้วก็แบบล็อกขาเราได้ทำให้ skill เคลื่อนที่ของเราเนี่ยไม่ทำงานนะครับแล้วยังมีแบบกระโดดอยู่ใต้เงาด้วยนะครับเวลาเล่นก็พยายามหลบอยู่หลังเพื่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้พลังแฝงก็เป็นตายเกิดแล้วกันนะครับเพราะว่าตายเกิดเนี่ยถ้าเราเล่น safe มากๆแล้วไม่ตายเนี่ย late game มันยังมีเงินให้เราด้วยนะครับผมจำไม่ได้ว่าให้เท่าไหร่ ต่อหนึ่งครั้งสมมุติเราไม่กดตายเกิดเลยนะครับหนึ่งครั้งไม่รู้ว่าได้สองร้อยบาทต่อหนึ่งตายเกิดหรือว่าได้สี่ร้อยบาทอันนี้ผมจำไม่ได้นะครับไม่ค่อยแม่นเหมือนกันข้อมูลตรงนี้นะ ไม่เป็นไรครับค่อยๆฟาร์มไหมฮะ ค่อยๆฟาร์มค่อยๆเล่นไหมฮะ หาที่ฟาร์มอะตัวเราอะนะครับพยายามให้เพื่อนเดินมาคุ้มกันก็จะดีนะครับ เวลาฟาร์มใส่เม็ดม่วงไว้เม็ดหนึ่งอะมันจะเป็นแบบเนี่ยเห็นไหม damage เพิ่มขึ้นมานิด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 แต่ก็ยังถือว่าเป็น damage นะครับแต่ก็นิดจริงๆแหละนะครับเรียกว่านิดน้อยนิดน้อยเลย แต่ดูว่า damage เพิ่มมายี่สิบยี่สิบนะครับแปดสิบยี่สิบแปดสิบสี่สิบสี่สิบอะไรเงี้ยมันไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเพิ่มแหละนะครับ ก็ combo สำหรับการไล่ฆ่าผมแนะนำให้เป็นเหลืองเหลืองฟ้านะครับเพราะว่า skill เหลืองๆเนี่ยมันจะทำให้ติด stun นานนะครับส่วนฟ้าเนี่ยมันจะลด cooldown ถ้าเรายิงถี่ยิงเร็วมากๆเนี่ยนะครับเราจะทำ stun ได้สองรอบนะครับ ม่วงม่วงม่วงเหลืองเหลืองก็ได้เหมือนกันแต่ว่าม่วงเหลืองเหลืองที่ผมใช้เนี่ยจะเห็นว่าแบบมันไม่ได้ลด cooldown สกิลสองนะครับแต่ว่าในตอนต้นเกมเล่นม่วงเหลืองๆไปก็ได้ตอน late game แบบเรายิงรัวๆยิงฟรีๆแล้วก็ใช้เป็นเหลืองๆฟ้าก็ได้นะครับมันจะเป็นแบบ ยิงครบปุ๊บรี cooldown สกิลสองพุ่งยิงอีกทีก็ติด stun สองรอบอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่าถ้า late จริงๆเนี่ยใช้เป็นเหลืองๆม่วงก็ได้นะครับแบบยิงปัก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 แม่งก็ตายแล้วนะครับยิ่งยิง carry กับ mage เนี่ยโดนไปแป๊บเดียวก็ร่วงนะครับ damage มันแรงครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะ แต่ว่าต้นเกมก็จะยิงไม่ค่อยแรงอะไรมากนะดาบคีเราก็ยังไม่มานะครับแต่ว่าเราเล่นยัดเข้าไปเต็มที่แล้วนะ ค่อยๆฟาร์มไปนะครับค่อยๆเดินค่อยๆฟาร์มค่อยๆเล่นไปเนาะ จังหวะที่แบบอ่ะบวกไม่ได้แล้วกลับมากลับมาเดินมาฟาร์มต่อนะครับ ใส่กระสุนสามเม็ดในการแบบวิ่งเล่นก็ได้นะเห็นไหมมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับประมาณห้าวินะครับซึ่งห้าวิผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะกับการแบบกับการวิ่งหนีนะครับหรือว่าวิ่งไปฟาร์มนะครับแล้วก็ cooldown ของมันสกิลหนึ่งจะประมาณสิบวิมั้งถ้าจำไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสิบวินะครับหลังจากที่ใช้ไปหมด ค่อยๆฮะค่อยๆยิงนะฮะ สีเหลืองพุ่งไปแล้วยิงปุ๊บ stun ใช่ไหมหลังจาก stun เสร็จเนี่ยสีเหลืองคุณสมบัติเดิมของมันคือ slow อยู่แล้วนะครับเราก็จะสามารถไล่ฆ่าได้ดีขึ้นแต่ว่ามันเป็นทาร่าไง <laughs> มันเป็นทาร่าไงอาจจะเอาเอาลงยากหน่อยหนึ่งนะครับ พยายามค่อยๆเล่นไปแหละครับค่อยๆเล่นค่อยๆยิงค่อยๆสวนไปเนาะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามอ่านแล้วก็มาทำคลิปตอบในคลิปหน้านะครับ ค่อยๆฟาร์มฮะค่อยๆฟาร์มจริงๆใช้เหลืองสองเม็ดอะ พอละนะครับแต่ถ้าเหลืองสามเม็ดเนี่ยมัน stun นานเห็นปะมัน stun ถ้าแบบเขาไม่ออกรองเท้ากันซีซีเนี่ยจะโดน stun นานมากนะครับโดน stun แบบเรียกว่ายับยับเลย ประมาณสองวิมั้งเกือบสองวิอะนะครับไม่ออกรองเท้ากันซีซีนี่โดนนานมากนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะออกกันอยู่แล้วแหละเจอตัวของ Thorne นะครับ ค่อยๆเล่นไปไอเทมเซตเนี้ยนะครับ damage แรงสุดตอนนี้นะครับก็การันตีเลยเพราะว่าถ้าเป็นไอเทมสายที่แบบคนส่วนใหญ่เล่นกันช่วงนี้ที่ผมเห็นจะเป็นแบบ คล้ายๆเซตเอรันดอร์นะครับจะเป็นธนูฟาร์มรองเท้าตีเร็วดาบคีสลิกสติงดูดเลือดใหญ่แล้วก็เกาะเกิดนะครับผมมองว่ามันไม่แรงอ่ะแม่งไม่มีลด cooldown เลยนะครับซึ่งทำให้พลังแฝงของตัวเนี้ยเอ้ยไม่ใช่สิเรียกว่า passive ของตัวละครตัวเนี้ยหายไปเลยคือแบบ passive ของตัวนี้คือลด cooldown หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ damage สี่หน่วยแต่เราไม่ออกเหมือนกับเราละทิ้งละทิ้งพลังแฝงละทิ้ง passive ของมันไปเลยซึ่งผมมองว่ามันไม่ควรนะนะครับคือคุณยิงเร็วอะแต่คุณไม่มี damage อะคุณก็ยิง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 แบบนั้นแหละนะครับผมมองว่าแบบ สายเนี้ยดูแรงแล้วก็ดูดีที่สุดณตอนนี้นะครับณตอนนี้ในอนาคตไม่รู้ว่าจะโดน nerf ไปอีกหรือเปล่านะก็ต้องมาลองดูกันนะครับ แต่ว่าแบบโดน Dark ตีแรงจัง <laughs> โดน Dark ตีแรงจังเราไม่ได้บอกไม่ได้ออกดูดเลือดใหญ่นะครับ ดูดเลือดใหญ่ยังไม่มาก็โดนดีตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้ามีดูดเลือดใหญ่ก็น่ายืนยิงยับยับเลยครับ แล้วก็ตอน late game นะครับแบบ late จัดๆ late จ๋าๆเนี่ยเราสามารถขายรองเท้า ขายรองเท้าลด cooldown ไปออกเป็น Slick Sting ได้นะครับ เพื่อเพิ่มการซีซีให้ตัวเองเวลาตีติดคีแล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มอัตราคีนะครับ ก็จะยิงคีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ยิงติดคีบ่อยมากนะครับ แล้วทำให้ Slick Sting ทำให้เราวิ่งเร็วด้วยนะครับ ก็คุ้มพอสมควรเลย พยายามเนี่ยยืนยืนยิงยิงไปฮะยืนยืนยิงยิงโป๊ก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 ยิงยิงไปนะครับ ค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นค่อยๆยิง ยังไง late game เราก็แบบกินขาดอยู่แล้วเนี่ย ดูฮะยิง stun ไปเรียบร้อยนะยืนยัด stun รัวๆเลย คือมันเล่นค่อนข้างง่ายนะ สำหรับผมผมมองว่าถ้าใส่เหลืองๆฟ้าเหมือนตัวเราจะยิงเร็วขึ้นนะครับสำหรับผมนะใส่เหลืองๆฟ้าเหมือนตัวเราจะยิงเร็วขึ้นยังไงไม่รู้อะแต่เขาเขียนว่าฟ้ามันเพิ่มแค่แบบฟ้าแค่เพิ่มลด cooldown นะครับแต่จากที่ลองยิงแล้วรู้สึกว่าเหลืองเหลืองฟ้ามันจะดูยิงเร็วขึ้นแปลกๆนะนะครับก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วกันแล้วแต่นะครับจริงๆตัวนี้มันมี bug ด้วยนะครับ bug ตีเร็วแต่ว่าผมไม่ขอสอนแล้วกันนะครับว่ามันทำยังไงนะครับเพราะมันแบบ มันจะดูเอาเปรียบไปนิดนึงนะครับแล้วก็ปล่อยข้ามไปนะครับมีคนรู้ก็ไม่เยอะหรอกนะครับ พยายามค่อยๆวิ่งค่อยๆยิงไปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นนะครับทั้งใน rank Plat Di Com Con Glorious ก็เป็นตัวที่น่าเล่นพอสมควรเลยนะครับน่าแบนเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีตัวอื่นให้แบนอ่ะจริงๆถ้ามีสักหกสล็อตน่าจะดีนะครับแบบแบน Thorne ด้วยแบนตีมี่แบนซิปแบนอิลูเมียนะครับแบนลิกเตอร์นะครับแบนเอรันดอร์แบนอะไรพวกเนี้ยนะครับมันน่าจะมีช่องสักหกนะแต่ว่าไม่เป็นไรเราไต่ rank ยังไงก็ ตัวโกงเยอะผมมองว่ามันก็มีข้อดีนะครับเราจะได้แบบเล่นตัวหลากหลายนะครับแบบตัวโกงนั้นไม่หลุดอ่ะตัวโกงนี้หลุดอะไรเงี้ยมันก็ยังมีให้เราเล่นนะครับ อืม เนี่ย เห็นไหมรู้สึกมันยิงเร็วขึ้นไหมเหลืองเหลืองฟ้านะครับพุ่งไปแล้วยิงเหลืองเหลืองฟ้าผมสำหรับผมนะส่วนตัวรู้สึกว่ามันยิงเร็วขึ้นนะครับแต่ความแรงคงไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า passive ของสีเหลืองกับสีฟ้ามันไม่ได้เด้อทุยไม่ได้เพิ่ม damage ไม่ได้เดิมเฉยเลยอยู่ๆลิ้นก็พันกันฮะ แล้วก็เป็นไอตัวนี้เป็นตัวที่ดูดเลือดแรงที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับแต่เซเนเทียกำลังจะเข้าแล้วก็เตรียมรอดูเลยเดี๋ยวผมลงคลิปอีกรอบนึงนะครับสำหรับเซเนเทียนะครับในเซิร์ฟ beta แล้วก็เดี๋ยวเซิร์ฟหลักก็จะลงด้วยนะครับสำหรับตัวของเซเนเทียนะก็จะสอนวิธีการเล่นนะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับใช้ skill ยังไงดูดเลือดยังไงออกของประมาณไหนนะครับก็เตรียมรอดูได้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คลิปนี้ด้วยนะครับก็ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับทุกการดูจนจบนะครับใครดูจนจบก็บอกกันได้เนาะยังไงวันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.